เทคนิคการขอพรยังไงให้ได้ให้โดน เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวง ก่อนที่จะไปฟังเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับดีๆนะคะ ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่ช่อง YouTube ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตด้วยค่ะ เมื่อชีวิตมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดก็ตามนะคะ สิ่งแรกที่ชาวไทยของเราคุ้นเคยหรือว่าคุ้นชิน โดยเฉพาะกับชาวไทยพุทธแล้วเนี่ย นั่นก็คือในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นที่พึ่งทางจิตใจหรือว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจก็ได้นะคะทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นในการที่จะสู้กับปัญหาต่างๆต่อไป ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นกันดีกว่านะคะว่าเราควรที่จะทำยังไงหรือว่ามีเทคนิคอะไรบ้างในการขอพรค่ะ เรื่องที่สำคัญมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือเรื่องของสมาธิ พลังของจิตใจหรือว่า ความมุ่งมั่นและแน่วแน่ในการอธิษฐานหรือว่าในการขอพร ซึ่งถ้าคนเราเนี่ยจะมีสมาธิดีๆได้นะคะ ดังนั้นก็ต้องผ่านการฝึกฝนผ่านการปฏิบัติมาก่อนค่ะ พอพูดคำว่าสมาธิแล้วนะคะ ณัฏฐ์ก็คิดว่าทุกๆคนน่าจะพอเข้าใจในระดับหนึ่งเลยว่า สมาธิของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และการฝึกของแต่ละคนนะคะ กว่าที่จะได้มาของสมาธิณปัจจุบันเนี้ยณตอนเนี้ยค่ะ ก็แตกต่างกัน ดังนั้นเคยสังเกตไหมคะว่าบางคนน่ะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุ้ยไปขอตรงไหน ก็ได้ไปขอตรงไหนก็โดน แต่เราขอแล้วขออีกขอแล้วขออีกก็ยังไม่เคยได้ไม่เคยสมหวังสักที นี่แหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญ เรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการสะสมแต้มบุญค่ะ นัทมักจะพูดบ่อยๆนะคะ ในคลิปการดูดวงไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนหรือคลิปของอะไรก็ตามนะคะ พอพูดในเรื่องของการอธิษฐานขอพรแล้วเนี่ย ณัฏฐ์ก็มักจะบอกว่า ณัฏฐ์อยากที่จะให้ทุกๆคนนะคะ สะสมแต้มบุญ มันเหมือนกับว่าตัวเราเป็นภาชนะหนึ่งอย่าง ถ้าเรายิ่งทำสมาธิมากๆ หรือว่าทำความดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลห้า การทำทาน การปฏิบัติการนั่งสมาธิ หรือการทำความดีทุกชนิดเลยอ่ะ มันก็จะยิ่งทำให้ภาชนะความดีของเราอะค่ะ ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น และพอเมื่อเราต้องการ ความช่วยเหลือ หรือว่าต้องการ โอกาสหรืออะไรบางอย่างอะค่ะ พอเราไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะ คือจริงๆอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ทุกประเภททุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เทพเจ้า สายไหนก็ตามนะคะ สายจีน สายฮินดู สายพุทธตรงๆเลยก็ได้นะคะ ท่านน่ะมีเมตตาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบารมีของเราแต้มบุญของเรา จะสามารถรับ บารมีหรือว่า ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านได้ไหม ณัฐขอยกตัวอย่างนะคะอย่างบางคนเนี่ยผับก็เข้าเหล้าก็กิน ศีลห้าก็ยังถือไม่ครบเลยโกหกทุกวันนะคะแล้วแบบเนี้ยท่านจะเมตตาและเอ็นดูเราได้ยังไงถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับอีกคนนึงนะคะที่ทำดีทุกอย่างเลยตลอดชีวิตนะคะ ดังนั้นณัฐก็อยากที่จะให้ ทุกๆคนหมั่นทำความดีสวดมนต์ไหว้พระบ้างนะคะเพื่อที่จะให้สภาวะจิตใจของเรามีสมาธิ แล้วก็หมั่นเพียรอธิษฐานไปถึงเวลาที่เราจะได้เราก็จะได้เอง เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ณัฏฐ์ใช้แล้วก็รู้สึกว่าได้ผลมากๆเลยนั่นก็คือทุกวันนะคะเช้าตื่นมาถ้าเกิดว่าคุณนึกถึงได้นะคะแล้วก็ควรที่จะทำอย่างเป็นประจำและสม่ำเสมอนั่นก็คือการ ถือศีลห้าค่ะวันนี้เราตั้งเป้าไว้เลยนะคะเช้าตื่นมาฉันจะถือศีลห้าให้ได้ครบที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะอย่างบางคนเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตเป็นคนปุถุชนคนธรรมดาเหมือนกันบางทีการโกหกเล็กๆน้อยๆมันก็อาจจะเกิดขึ้นแต่ณัฏฐ์ก็อยากจะบอกว่าทำ พยายามอะค่ะให้ไม่โกหกให้ได้น้อยที่สุดหรือง่ายๆเลยนั่นก็คือในเรื่องของการดื่มสุรา อันนี้คือสิ่งที่คุณสามารถปฏิเสธได้ นะคะก็ถือศีลห้าให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะกับวันไหนนะคะที่คุณตั้งใจเลยว่าคุณจะไปไหว้พระขอพรหรือว่าเพื่ออย่างเช่นเทศกาลอย่างเช่น วันเข้าพรรษาออกพรรษามาฆบูชาที่เราจะต้องไปไหว้เข้าวัดไปไหว้พระต่างๆนะคะคุณก็อาราธนาจากที่บ้านไปเลย บอกชื่อนามสกุลให้พร้อมข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไร ถ้าเกิดว่าเคยเปลี่ยนชื่อมาแล้วนะคะก็อาจจะพูดถึงชื่อเดิมสักหน่อยนึงชื่อนามสกุลเดิมแล้วก็เกิดวันที่เท่าไหร่พศอะไรปีอะไร วันนี้ข้าพเจ้าจะถือศีลห้าให้ได้มากที่สุดหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ได้หรือว่าตั้งเป้าไปเลยว่าข้าพเจ้าจะถือศีลห้าให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ หมั่นทำแบบนี้ค่ะทุกๆวันและในขณะเดียวกันถ้ามีโอกาสหรือว่ามีกำลังมากพอก็ทำทานบ้างมันก็จะช่วยทำให้จิตของเราละเอียดมากยิ่งขึ้นถ้าแล้วยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณสามารถนั่งทำสมาธิได้ ลองสังเกตดูนะคะคือณัฏฐ์เคยลองทำมาแล้วแล้วมันรู้สึกว่ามันได้ผลคือมันเหมือนกับขออะไรก็คือได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็คือต้องขออะไรที่มันพอดีพอดีนะไม่ใช่ว่าเกินตัวมากจนเกินไปและในขณะเดียวกันสิ่งที่ขอต้องเป็นสิ่งที่ ไม่ผิดอ่ะไม่ผิดศีลน่ะไม่ใช่ไปขอว่า ขอให้ขโมยของได้สำเร็จหรืออะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลค่ะ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตน และสุดท้ายก็คือให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรา และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เริ่มต้นง่ายๆทำได้ง่ายๆเลย นั่นก็คือพยายามคิดบวกค่ะ บวกในที่นี้นะคะ ไม่ใช่ว่าพร้อมบวกกับทุกๆคนนะคะ คือร่างกายพร้อมปะทะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คิดบวกก็คือการมองโลกในแง่ดีค่ะ ทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อ เรามีความสุขอะค่ะ มันก็จะทำให้ทุกอย่างอะรอบข้างไม่ว่าจะปัญหาอะไรอะไรเข้ามา เราก็สามารถที่จะจัดการและแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองในเบื้องต้นก่อน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ คือการพึ่งตัวเองนี่แหละค่ะ ดีที่สุด ไม่ย่อท้อต่อความลำบากนะคะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีสติตั้งรับกับมันให้ได้ มีความมั่นคงและแน่วแน่นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทคนิคหรือว่าการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงให้ได้ผลค่ะ เดี๋ยวณัฏฐ์ขอสรุปนิดนึงนะคะ ข้อแรกเลยอะค่ะ นั่นก็คือการหมั่นฝึกฝน นั่นก็คือต้องมีสมาธิค่ะ สมาธิตรงเนี้ยอาจจะได้มาจากการสวดมนต์นั่งทำอาจจะได้มาจากการสวดมนต์ก็ได้ เพราะเราจดจ่อกับอะไรบางอย่าง อย่างบางคนมีสมาธิจากการที่นั่งทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่อาจจะไม่ต้องแบบโอ้โหถึงขั้นนั่งขัดสมาธิทำสมาธิเลยเลยแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นการหายใจเข้าลึกๆเข้าออกช้าๆก็ได้ก่อนที่จะทำงานหรือว่าก่อนที่จะเริ่มต้นขับรถอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยดึงสติของคุณกลับมาได้ อันนี้คือการ เรียกสติเรียกสมาธิเบื้องต้น แต่จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนั่นก็คือการนั่งทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐานนะคะ ต่อมาค่ะ อันที่2อันแรกคือต้องมีสมาธิใช่ไหมคะ ส่วนอันที่2นั่นก็คือหมั่นสะสมแต้มบุญหมั่นทำความดีค่ะ ทำทานก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการใส่บาตรหรือว่าการทำบุญตามสถานที่ต่างๆตามกำลังของเรา อาจจะเป็นสมมตินะคะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ได้มีกำลังในการทำ คือไม่ได้สามารถที่จะทำบุญด้วยเงินได้เลยแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นการใช้แรงเรานี่แหละ ใช้ร่างกายเรานี่แหละค่ะ ช่วยเหลืองานมูลนิธิต่างๆ หรือว่าช่วยเหลืองานวัดก็ได้นะคะ เท่าที่จะทำได้ เอาที่มันพอดีพอดี ไม่ได้ลำบากตัวเองมากจนเกินไป และไม่ได้ลำบากผู้อื่นด้วย ต่อมาค่ะ หมั่นรักษาและถือศีลห้าให้ได้ทุกๆวันเท่าที่จะทำได้นะคะ ย้อนอีกทีนึงนะคะ คือต้องมีสมาธิแล้วก็สะสมแต้มบุญ แล้วก็ถือศีล5รักษาศีล5ค่ะ ต่อมานะคะ อย่างที่4นั่นก็คือการแผ่บุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตน และสุดท้ายนั่นก็คือเจ้ากรรมนายเวรค่ะ คืออันนี้ณัฏฐ์มักจะพูดอยู่บ่อยมากๆเลยนะคะ ในคลิปดูดวงของณัฏฐ์ต่างๆสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการทำจิตใจให้แจ่มใส ให้มีความสุขและมองโลกในแง่ดี อีกทั้ง พึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และมีสติกับการใช้ชีวิตและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากค่ะ หวังว่าเทคนิคในวันนี้ที่ณัฏฐ์ยกมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ นอกเหนือจาก เทคนิคเหล่านี้แล้ว ณัฏฐ์ก็ยังมีดวงการดูดวงของคนทั้ง 7 วัน หรือว่าการดูดวงของคนทั้ง 12 เดือนเกิด 12 นักกษัตริย์นะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกได้ในช่อง YouTube ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆค่ะ